มันยืนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ Oh no เว้ย อ่ะ โอ้นี่ไงมีขี้ผึ้ง มีขี้ผึ้งอยู่โอเคครับ
นี่แน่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 แค่นี้ก็ไปผ่านนี่แน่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 
ไม่ยอมผ่านนะกติอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น map สุดเกรียนนะฮะมีชื่อว่า Unfair Copper นั่นเองฮะซึ่ง map นี้เนี่ยฮะมันเกรียนมากๆฮะเป็น map ที่ไม่สมเหตุสมผลอะไรเลยคือยิ่งเล่นยิ่งเครียดว่างั้นเถอะนะฮะผมไปแอบดูมามันค่อนข้างกวนใช้ได้เลยฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยแล้วกันก็ map นี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อ Vaccini in Space ชื่อก็แปลกดีเหมือนกันฮะเขาบอกว่าให้เราเปิด View Distance 16 ซึ่งเราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยฮะพอเราเริ่มมาเนี่ยเราก็จะมาเกิดกันบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วป้ายก็จะบอกอยู่ว่าให้เปิดกล่อง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะฮะคือปกติแบบพวกนี้เนี่ย มา What เดี๋ยวผมทำอะไรผิด ฮัลโหลโอเคฮะพอเราเปิดกล่องปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีตัวอะไรโอเคชัดเจนเลยมันจะมีตัวอะไรออกมาฆ่าเราแล้วเราจะทำยังไงอะเราตบมันไม่ได้ด้วยอะถ้าเอ้า ทำไงอะคือมันต้องเปิดกล่องใช่ป่ะแล้วพอเราเปิดกล่องตัวนี้เสร็จปุ๊บมันก็เนี่ยมันก็มี monster ออกมา อะไรครับเนี่ย โอเค ทำไงอะคือเราเปิดกล่องใช่ไหมเปิดกล่องใช่ไหมอ่ะ monster ออกมาอ่ะแล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้มันจะเป็นกับดักโอเคครับเราก็อย่าไปลงไปในกับดักแต่ปัญหาคือไอ้เจ้า chest protector ตัวนี้มันฆ่าไม่ได้เนี่ยดิมันตบไม่ได้ด้วยแล้วเราจะทำยังไงเราจะหนีออกจากที่ยังไงอ่ะใช่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย <laughs> ทำไงอ่ะช่วยด้วย ทำไงอ่ะออกจากเจ้า คือถ้าเราไม่เปิดกล่อง monster ก็ไม่ออกมา แหละถ้าเกิดเราเปิดกล่อง monster ก็ออกมาแล้ว ทำยังไงคือมันจะมีอ่ะเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเราก็จะลงมาในรูตรงเนี้ยแล้วมันก็ทำแมวอะไรไม่ได้ What the แมวคนทำแบบเขาต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยฮะนี่ผมตายไปแล้วกี่รอบเนี่ย เราสามารถทำอะไรกับหุ่นตรงนี้ได้หรือเปล่าฮะแบบเช่นแบบ ไม่ใช่อะมันไม่มีอุ้ย อู้อัน นี้น่าจะไม่เกี่ยวข้องฮะโอเคครับเราอย่าไปยุ่งกับหุ่นเขาเลยดีกว่าฮะมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่สักอย่างที่ผมไม่รู้อ่ะเปิดกล่องเนี่ยอ่ะเปิดกล่องเปิด เว้ย มันไม่ใช่อ่ะ โอเคครับผมว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ถูกต้อง มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่ถูกต้องมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่ถูกต้องโอเคอู้มันลงไปแล้วอู้ น่าสนใจแต่ว่ามันก็ ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ มัน โอเคโอเคโอเคตรงนี้มันมีอะไรด้วยใช่ตรงนี้มันมีอะไรตรงนี้มันมีอะไรด้วยโอเค อย่าลงมานะปิดเลยนี่โอเคฮะเราก็จะเจอ This button will not kill you คือป้ายปุ่มเนี่ยมันจะไม่ฆ่าเราแน่ๆ ขอบคุณฮะ เอาไงกับชีวิตดีเนี่ยคือโอเคครับเหมือนเราจะเจอทางออกเพิ่มเติมคือไอ้ตัวเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นแบบ ประตูลับโอเคฮะคือเหมือนแบบตัวเนี้ยเรายังเปิดประตูไม่ได้ถูกต้องไหมฮะคือเหมือนเราต้องไปเปิดกล่องตัวนั้นก่อนอะไรอย่างงี้โอเคครับผมว่าผมเจอทางออกดีๆแล้วนี่เราเปิดกล่องตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นฮะรอไอ้เจ้าซอมบี้ตรงนี้มาแล้วเราก็จุ๊บจุ๊บจิ๊บ <laughs> มันก็จะลงไปในรูน่าสนใจแล้วเราก็ลงมาตรงนี้ได้เลยโอเคน่าสนใจแต่ปัญหาคือลงมาเนี่ย มันก็มีแต่ปุ่มมันเนี่ยแล้ว ทำยังไงคือถ้าเรากดปุ่มเนี่ยเราก็จะเนี่ย เราก็จะตายแมวอ่ะ ทำไงดี <laughs> คิดไม่ออกอ่ะโอเคเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเปิดกล่องแล้วเราก็มาตรงไม่ เปิดกล่องนะแล้วก็เดินอ้อมโลกตัวนี้มานิดนึงซอมบี้มา เปิดรู <laughs> ป้าปากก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 ามาซอมบี้มา1 2 3ปุ๊บจึ๊บนั่นแหละสวยงามนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะเขาเนี่ยเราต้องดูว่าแบบเอ๊ะมันจะมีแบบทางลัดอะไรอีกหรือเปล่าเช่นแบบเราคลิกขวาไม่ใช่ขโมยกางเกงมาใส่มันไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะใช่ทางไม่น่าจะใช่อะฮะคือ โอ้โห ไม่ใช่อะฮะ ขโมยของในมือไม่น่าใช่เข้าไปใหญ่ฮะ เราจะเปิดกล่องเพิ่มเติมเดี๋ยว monster มันก็ออกมาอีกอะโอเคครับมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่สักอย่างที่ผมไม่รู้ Oh no Oh no <laughs> อะไรครับเนี่ยโอเคครับ ไงอ่ะ โอเคครับเปิดประตูโอเคครับลงไปข้างล่างมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่สักอย่างเนี่ยตัวเนี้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 ยมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่นั่นแหละมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ น่าสนใจ น่าสน เดี๋ยวมันเป็นประ <laughs> น้ำลายกระดิษ มันเป็นประตูเหรอเนี่ยมันคือประตูอ๋อทำไมเราไม่สังเกต คือผมใส่ resource pack อยู่เห็นป่ะฮะคือจริงๆอันเนี้ยมันเป็น resource pack ของเกมเขาก็แถมมาให้ด้วยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเห็นป่ะฮะมันมีความแตกต่างอ๋อจริงๆมันไม่ควรใส่ resource pack ในการเล่นนะเนี่ย นั่นแหละฮะโอเคฮะเราเจอปุ่มเรียบร้อยครับกดปุ่ม โอเคครับพวก โอ้ โอเคฮะ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เอ๊ะแป๊บนึงนะ คือพอเรากดปุ่มตรงนี้เสร็จปุ๊บเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยเอ๊ะทำไมตัวนี้ตบได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โอ้โอ้ good luck with me เดี๋ยว good luck Blessing me ก็คือมันแบบจิ้มฉันให้ขอให้โชคดีอะไรเงี้ยโอเคฮะเราก็จะต้องตบไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยมันจะตายใช่ไหมตาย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 ไหมมันจะตายให้เราไหมเนี่ยวันเนี้ยมันมีเลือดเท่าไหร่เนี่ย นี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยอู้คืออู้ตายเรียบร้อยโอเคครับเราได้ของอะไรไหมเราได้ของอะไรไหมเราไม่ได้ของอะไรเลย เราไม่ได้ของอะไรเลย ไม่มีของอะไรในตัวแล้วเราทำไงกับชีวิตต่อไปอะฮะ เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะคือตรงเนี้ยโอเคฮะเราไม่ควรลงไปคือถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเราอาจจะติดบั๊กแบบนี้ก็เป็นไปได้เราควรเปิดกล่องปะ แล้วเกิดเราเปิดกล่องแล้ว monster มันออกมาอีกทำไงอะโอ้ โอเค <laughs> โอเคครับเราเปิดกล่องได้แล้ว <laughs> กว่าจะเปิดกล่องได้ทำไมมันต้องใส่กับดักอะไรให้เยอะขนาดนี้เนี่ยโอเคครับเราก็สามารถทุบ gas pane ได้โอเค อ่ะแต่กระจกอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์ยังไงก็เก็บมาก่อนละกันแล้วคำถามคือมันทุบกระจกได้แล้วเราจะไปหากระจกอะไรทุบที่ไหนยังไงฮัลโหลตรงนี้มันยืนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ เอ๊ะ มันยืนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ โอ้ no เว้ย ผมทำอะไรผิดอ่ะคือมาถึงปุ๊บมันก็มีข้อความขึ้นว่า oh no เนี่ยอ่านดูนะอ่านนะ oh no the copper is dying please save it อะไรอย่างงี้ไม่นะ copper กำลังจะตายเนี่ยดูสิมันเป็นยังไงคือตอนแรกมันเป็นแบบนี้แล้วไงอ่ะ แล้วเราต้องมาเริ่ม ขอบคุณครับ ยอมจำนนแบบโดยดีคือมันต้องเริ่มเล่นใหม่มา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  นั่นแหละโอเคครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเหมือนต้องเริ่มเล่นใหม่ขอบคุณมากมากฮะโอเคครับเปิดประตูปุ๊บโอเคเอามาตบขอตบนิดนึงขอตบนิดนึงเอ้ยแป๊บหนึ่งนะขวานมันรุนแรงป่ะเดี๋ยวอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้เราตบนายลงรูไปเลยได้ไหม สุดยอดนั่นแหละฮะเราก็เปิดกล่องตรงนี้แล้วก็เชียร์ได้เลยโอเคแต่ปัญหาคือเขาบอกว่าไอ้เจ้าบล็อก copper ตรงนั้นอ่ะมันกำลังจะตาย แล้วเราจะไปช่วยบล็อก copper ยังไงอะฮะ เอาเชียร์ไปคลิกขวาเหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเลยทุกที่ทุกที่ คือเราต้องเอาเชียร์ไปคลิกขวาที่บล็อกนั้นเหรอ ใช่เหรอ ไม่รู้ ไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ยเปิดกล่องซอมบี้มาซอมบี้มาวึบวึบวึบตก เอ๊ะตรงนี้เราสามารถข้ามขั้นได้หรือเปล่าเราสามารถแบบกระโดดไม่ได้เหรอโอ้ มันต้องเริ่มใหม่จริงๆด้วยใช่ไหมเนี่ย งองแงแล้วนะโอเคฮะงั้นซอมบี้มาตรงนี้เสร็จปุ๊บโอเคฮะเราก็วิ่งลงรูไปเลยลงรูลงรูปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกปิดประตูปิดออกดูพ่อใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นะตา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 ป่าเปี่ยวหัวใจก๊อกก๊อกก๊อกปิดประตูปิดออกดูพ่อใครมา โอ้ no ไม่นะไม่ อาย ทำไมรูมันต้องเปิดให้เราด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยเนี่ยไอ้เจ้ากับดักตรงเนี้ยฮะผมก็ตกไปหลายรอบแล้วไม่ยอมจำนะเนี่ยฮะ ไม่ยอมจำจริงๆโอเคฮะกดปุ่มปึ๊บโอเคอ่ะมาขอจิ้มหน่อยฮะขอจิ้มขอจิ้ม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 ลงไปเลยลงไปลงไปลงไปได้เลยนี่กระโดดข้าม แป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาต นี่แหละ <laughs> ผมอยากให้ประตูมันเปิดแต่ผมขี้เกียจมานั่งตบซอมบี้แบบเนี้ยมัน เสียเวลาเฮ้ย สรุปแล้วเราควรตบให้มันตายทีละตัวน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะโอเคครับตรงนี้มาโตไปโตไปโตไปวิ่งข้ามอึ๊บโอเคน่าสนใจฮะแล้วเราก็จะ
นี่แน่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 แค่นี้ก็ไม่ผ่านนี่แน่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 
ไม่ยอมผ่านนะกติอ่ะไม่รู้ว่างอแงแล้วผมขอเอาตุ๊กตาวางแหมะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะเผื่อมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ step เดิมเปิดกล่องอ่ะแล้วก็รอซอมบี้มาตรงนี้นิดนึงกระโดดข้ามฟึบโอเคแล้วก็ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง นี่ไงได้แล้วได้แล้วตบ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 ลงไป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 ในรูลงไปลงไป
นั่นแหละสุดยอดจริงๆเลยโอเคครับ
แล้วเราก็ได้เสียโอเคเอาไม่เอาไปก่อน เราได้เชียร์ใช่ไหมฮะเราต้องเอาเชียร์นะไปคลิกขวาที่ตรงนู้นใช่เหรอใช่ปะไม่รู้ดิหรือเอาเซียมา เชียร์นะไม่ใช่เสีย เอาเชียร์มาคลิกขวาที่ไม้ตรงนี้เหรอมันก็ไม่ใช่อ่ะหรือว่าเราจะต้องวิ่งแล้วไปคลิกขวาที่บล็อกมันก็ไม่รู้อ่ะโอเคครับลองดูนะฟุบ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  เอ๊ะ เฮ้ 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 อ้าว What the mail คืออยู่ดีๆมันก็ปกติ หรือว่ามันบั๊กแป๊บหนึ่งนะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรกับฉันนึกแล้วก็แปลกใจ มันต้องบั๊กแน่ๆเลยเนาะ โอเคฮะช่างมันฮะตรงนี้มันไปยังไงต่อได้บ้างไหนดูซิมันสามารถไปยังไงต่อได้บ้างมันสามารถไปยังไงต่อได้บ้างมันสามารถไปยังไงต่อได้ผมว่ามันต้องมีปัญหาแน่เลยโอเคฮะเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ได้ใช่ไหม ขึ้นมาข้างบนตรงนี้โอเคมีปุ่มให้กดกดปุ๊บ กดปุ๊บอู้โอเคฮะอาจจะมองไม่เห็นคือตรงเนี้ยมันมีปุ่มพอกดปุ๊บโอ้ยมันต้องกดกี่ครั้งเนี่ย เริ่มใหม่ดิเริ่มใหม่ดิสนุกดิสนุกดิเครียดดิเครียด สนุกสิฮะสนุกสิฮะถ้าผู้ชมเห็นผมตายแล้วก็มีความสุขใช่ไหมเงี้ยงงแงจริงๆนะบอกไว้ก่อนตายซะตายซะตายซะลงไปลงไปลงไปในรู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 ลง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 ไป โอเคฮะเอาเชียร์ออกมาเอากระจกออกมามั้งนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆมาตรงนี้เสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงคลิกขวา คลิก เราต้องทำอะไรอ่ะใช่ป่ะคือปกติเนี่ยเวลา copper เนี่ยฮะมันจะกลายแปลงเป็นสีเขียวเนี่ยคือเราจะต้องเคลือบมันเข้าใจป่ะฮะแต่ปัญหาคือเอา shears ไปคลิกขวามันก็ ไม่ใช่อ่ะหรือมันมีประตูอะไรซ่อนอยู่อีกเหรอไหนดูซิมันมีประตูอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่ามันก็ไม่มีแล้วนะ แล้วเราจะไปหาขี้ผึ้งได้จากไหนอะใช่ไหมฮะหรือเราต้องคลิกขวาจากตรงนี้ก็ไม่ใช่อะเราสามารถออกไปตรงนู้นโอเคเอ้ยไม่ ผมว่าเราจะต้องวิ่งไปหาเจ้าบล็อกอันนั้นแน่เลยลองดูนะฮะเราก็จะวิ่งไปวิ่ง ช่วยชีวิตช่วยยังไงอะ ผมว่ามันจะต้องทุบบล็อกอะไรบล็อกหนึ่งได้แหละมั้งคือมันต้องทุบได้สักบล็อกแหละครับมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ หรือเอา shears นี้ไปทุบตรงนี้เหรอทุบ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 ไม่ใช่ โอเคดูนะฮะคือตอนนี้ฮะมันยังไม่มีของอะไรในตัวใช่ไหมฮะเราจะลองตั้งสติอีกรอบหนึ่งฮะเรามาตรงนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งข้ามไปแล้วดูสิฮะว่าจะมีขี้ผึ้งให้เราหรือเปล่านะฮะไหนดูซิตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอ๊ะ เนี่ยบั๊กอีกแล้วอะอะไรเงี้ย โอ้นี่ไงมีขี้ผึ้ง เอ๊ะ มีขี้ผึ้งอยู่โอเคครับชัดเจนแต่เมื่อกี้มันแบบบั๊กอ่ะอ๋อโอเคครับเราเจอขี้ผึ้งแล้วซึ่งมันแบบโผล่มาแป๊บเดียวมันมีเวลาให้เราน้อยมากเลยอ่ะอย่างน้อยฮะมันก็มีความคืบหน้าให้เราบ้างแหละใช่ป่ะตอนแรกเราหาขี้ผึ้งไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่เข้าใจโอเคฮะเราผลักมันลงรูแป๊บนึงนะฮะลงรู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 สวยงามโอเคฮะเอา shears ออกมาอันเดียวนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะรีบวิ่งข้ามไปแบบนี้ชึบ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 โอเคขี้ผึ้งขี้ผึ้งเย้ย ใครจะไปทันนะโอเคมาเดิมฮะเอา shears ออกมานะตั้งสตินะตั้งสตินะโอเคโอเคเริ่มต้นฮะเดี๋ยวจะแบบฝึกแป๊บนึงนะพอเราข้ามไปฟุบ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 กดมาฟุบฟุบอ่ะลองดูแล้วกันฮะ เอาอีกรอบหนึ่งนะฟุบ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 โอเคครับลองดูครับฟุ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 บ shears ออกมากึกกึกกึก รอด <laughs> โอเคครับสวยงามคือมันจะต้องรีบอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะต้อง ไหนดูซิมีอะไรตรงนี้อีกหรือเปล่าฮะ โอเคฮะเราจะต้องขึ้นไปบนต้นไม้ใช่ไหมโอเคฮะแบบนี้โอเคฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะกดปุ่มที่หนึ่ง น่าจะได้แหละฮะโอเคฮะแล้วเราก็ลงไปข้างล่างอย่าไปกดเยอะเดี๋ยวเราตายไม่เอาฮะไม่ดีฮะเราก็จะกดแบบนี้ไหนดูซิเราทำไงกับชีวิตต่อไปได้บ้างยังผ่านไม่ได้ โอเค มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้บล็อกตรงนี้ไม่มีอาจจะลองกดเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งฮะ โอเคฮะ กดอีกครั้งหนึ่ง วุบโอเคครับลองดูนะฮะเขาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรให้เราบ้างแหละเพราะผมจำได้พอเรากด3ครั้งเราตายนะฮะดังนั้นฮะลองดูสิฮะมันจะต้องมีอะไรให้เราบ้างละมั้งตึ๊ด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 โอ้ น่าสนใจโอเคฮะแต่ว่าเราไปไม่ได้เนี่ยดิฮะพอเราไปเนี่ยเห็นป่ะฮะเขาจะบอกอยู่ว่า nope นะฮะ nope nope แล้วทำยังไงอะคือพอเราเดินไปตรงนี้โอเคฮะเดินไปตึ๊ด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 โอเคฮะเราจะโดนดีดกลับดังนั้นเราจะต้อง ไม่ได้อะโอเคฮะเราชิป ตายแมวแล้วเราก็เริ่มใหม่โอ้ยไอ้เจ้า map นี้เนี่ยมันถามมันโอโนมันยากตรงไหนฮะมันยากตรงที่เราเสียเวลากับชีวิตเนี่ยแหละฮะมันต้องแบบมานั่งเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้ไง งั้นเราไม่ควรไปด้านนั้นงั้นเราจะต้องไปด้านไหนใช่ไหมฮะโอเคฮะเรามา warm ตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งฮะมาตรงนี้เสร็จปุ๊บรีบข้ามมาเสร็จปุ๊บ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 โอเคครับทันกาลเวลาฮะขึ้นมาข้างบนตรงนี้โอ้ขอโทษขึ้นมาข้างบนตรงนี้แชวบนะฮะแชวบกดปุ่ม2ครั้งฮะ2ครั้งย้ำว่า2ครั้งอย่ากดมากกว่านี้เดี๋ยวตายแมว1 2โอเค แล้วเราไปตรงนี้ไม่ได้คือถ้าเราไปตรงนี้เนี่ยฮะเราจะตายดังนั้นนะฮะเราต้องไปทางอื่นเหรอคือเนี่ยถ้าเราตรงไปอย่างนี้ปุ๊บเห็นป่ะฮะเราตาย งั้นเราจะต้องแบบ มันต้องมีอะไรอ่ะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับมีทางออกเพิ่มเติมด้วยไหนดูซิมีอะไรเพิ่มเติมแถวนี้อีกหรือเปล่าที่เรามองไม่เห็นปอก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 โอเคครับไม่มีฮะเราก็จะ เดินไปยังไง โอเค แต่ปัญหาคือถ้าเราเดินไปเราจะตายอีกหรือเปล่าคือมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยหรือว่าเราต้องแบบคือตอนแรกผมจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมพอเราเดินไปตรงนู้นมันบอกว่านบแต่ว่าตรงเนี้ยพอเราเหยียบสีแดงเราจะตายดังนั้นเราข้ามมาตรง กระโดดติดหัว เหรอ เยี่ยมเมื่อกี้กระโดดปุ๊บติดหัวปั๊บก็แบบโอเคขอบคุณเริ่มใหม่อีกแล้ววายขอร้องเหอะผ่านสักทีเหอะผมเสียเวลากับแบบนี้ไปเยอะแล้วนะโอเคฟึบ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 โอเคครับทันกาลเวลากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากด2ครั้ง ปิ๋วปิ๋วแล้วก็ วิ่งมาตรงนี้นิดนึงเปิดประตูแต่ไปไม่ได้โอเคครับแล้วเราก็มาตรงนี้นิดนึงแล้วก็มาตรงนี้นิดนึงฟึบโอเคฮะตรงเนี้ยมันมีบล็อกล่องหนอยู่ใช่ไหมไหนดูสิจุ๊บ นี่ไงนี่ไงมันไม่ให้เรากระโดดดังนั้นฮะเราอาจจะต้องแบบ ทำไงอ่ะคือเรากระโดดไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเราอาจจะต้องแบบเดินเลาะข้างๆไปอย่างนั้นเหรอฮะโอเคฮะได้ฮะเราก็จะเดินเลาะข้างๆโอ้โหน่าสงสารโอเคเดินเลาะข้างๆมันจะตายไหมอ่ะ แล้วมันได้ทำยังไงอ่ะคือกระโดดข้ามไปก็ไม่ได้เดินเลาะข้างก็ตายแมวต้องการอะไรกับสังคมมันไปต่อได้ไหมอ่ะไหนดูสิฮะมันไปต่อได้ไหมมันไปต่อได้ไหมมันเนี่ยมันบังคับให้ไปทางเนี้ยมันไปทางอื่นไม่ได้เนี่ยเห็นป่ะมันกระโดดข้ามไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ ใช่ป่ะทำไงอ่ะทำไงทำไงทำไงเนี่ยมันไม่ไปอ่ะมันไม่ให้ไปอ่ะมันไม่ให้ไปอ่ะเอาเชียร์ขี้ขวาได้ไหมตบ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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหมตบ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  ทำยังไงอ่ะเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ มันทำไงอ่ะคือเราอยากจะแบบเนี่ยเราอยากจะเลาะไปอย่างเงี้ยหรือเราต้องเลาะไปด้านนี้เหรอ มันก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันโดนดีดกลับอีกอ่ะ คลิกซ้ายคลิกขวาพนมมือกราบเอาเร็วเร็วเร็วทำไงทำไงเย้เนี่ยมันไม่ได้อ่ะผมว่านะคือเราห้ามเหยียบไอ้เจ้า copper สีแดงเงี้ย ห้ามเหยียบ copper สีแดงทำไงกระโดดข้ามก็ไม่ได้ด้วยไอ้จ้า ไงอะกระโดดอย่างเงี้ยเหรอแบบมันกระโดดได้แป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็แบบไปด้านซ้ายมันจะไปได้ไหมอะหนึ่งสองสามไปจึ๊บไปจึ๊บ ไปจึ๊บ เย้ งามง่าย ฮะ ฮะ ฮะโอเคครับผมไม่เข้าใจฮะโอเคครับเราก็ผ่านไปเถอะครับอย่าทำความเข้าใจกับมันเลยฮะผมไม่เข้าใจฮะอย่าถามผมผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ติดมุมตรงนี้แกมันจะตายแมวอีกไหมอะเอาอีกแกมันจะตายแมวอีกไหม โอเคครับผ่านแบบมึนๆไปเถอะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยคุณคิดว่าช่วงนี้เนี่ยฮะมันเป็นช่วงแห่งการหลอกลวงหรือเปล่า มันเป็นแบบหลอกลวงหรือเปล่ามันเป็นแบบหลอกลวงหรือเปล่า Leave me alone not sure no yes มันเป็นแบบหลอกลวงหรือเปล่านั่นสิฮะมันเป็นแบบหลอกลวงหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเราไปผิดอันเราจะตายหรือเปล่าถ้าเดินไปแล้วตายนี่คือแบบ ถ้าเป็นแบบหลอกลวงอะตอบ yes มันก็ตรงเกินไปอะแต่เกิดตอบ no อะ มันไม่หลอกลวงแล้วกันมันไม่หลอกลวง เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมขี้เกียจฆ่า monster แล้วฟึบฟึบฟับฟับฟับโอเคชำนาญการอะไรอย่างงี้ไง <laughs> เพราะว่าอะไรครับผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะคือตายมาจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เนี่ยแต่ไอจุดที่ผมยังไม่เข้าใจก็คือไอตรงนี้เนี่ยทำไงคือเราจะต้องกระโดดเงี้ยเหรอแล้ว ดูนะแป๊บนึงนะฮะ เอ๊ะทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ทำไงฮะตอนนั้นเราทำไงเรากระโดดเหยงเหยงข้ามมาไงเหยงจึ๊บเนี่ย หรือมันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้คือถ้าเกิดสมมติเราเดินแบบระมัดระวังโดยที่เราไม่ออกด้านขวามากเกินไปอะไรอย่างนี้เราน่าจะแบบรอดได้มั้งแค่เรา โอเคมาตัวนี้กันต่อฮะเราต้องตอบ yes no โอเคยังไงเนี่ยฮะคือตอนแรกเราตอบ no ไปใช่ไหม เราตอบ no แล้วเราตายเราจะต้องตอบ yes มันก็ตรงเกินไปดังนั้นเราอาจจะต้องแบบ leave me alone แบบปล่อยฉันไปอะไรอย่างนี้เหรอฮะหรือว่า not sure ตอบ yes แล้วกันลองดูฮะ ตอบ no กับ yes คือมันตรงเกินไปอ่ะเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราก็จะตอบข้ององูแล้วกันนะฮะ not sure leave me alone เหมือนแบบปล่อยฉันไปนะฮะแบบปล่อยฉันไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับดังนั้นฮะเราก็เฮ้ยเฮ้ย what the mail กลับเข้าสู่ช่วงคำถามตัวนี้กันอีกรอบหนึ่งฮะเราจะไปด้านไหนอะคือเหมือนตอบอะไรมันก็ตายหมดเลยอะ ทำไงดีอะทำยังไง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  leave me alone not sure not sure มันก็เหมือนแบบ มันคือถ้าไม่ตอบ yes no ก็แบบ leave me alone ไปเลยคือ not ไม่รู้อะทำไงดีอะฮะ หรือว่าเราวิ่งช้าเกินไปจ้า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 เอ๊ะ ผมว่าผมเริ่มจะชำนาญแล้วล่ะดูดิเห็นป่ะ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 คือแบบคิดสภาพนะผมวิ่งมาหลายรอบมากๆอะฮะจนแบบชำนาญแล้วเนี่ยคือเหลือไอ้ช่วงด่านสุดท้ายนี่แหละครับผมกำลังจะทำไงดีเนี่ยดูนะดูนะชำนาญมากแวบเห็นป่ะฮะไม่ต้องมานั่งตบอะไรให้ลงหลุมเลยนี่ดูจุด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  บอกแล้วชำนาญมากนะฮะ1 2และขั้นตอนตรงเนี้ยฮะคือเหมือนเราต้องวิ่งผ่านไปวิ่งวิ่งให้มันพูดนบมารอบนึงก่อนแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราถึงจะมาตรงนี้แล้วเราถึงจะผ่านตรงนี้ได้ แต่นั่นแหละฮะต้องให้มันนบรอบนึงก่อน หรือเราต้องกดย่องเหรอ เกี่ยวปะเนี่ยทำไมเราตายอ่ะอันนี้โอเคครับผมไม่เข้าใจอีกรอบหนึ่งแหละ <laughs> เหมือนจะเข้าใจแต่มันก็ไม่เข้าใจอ่ะลอง not sure ก็ได้ฮะแบบนี้ครับไปแล้วล่ะจะ are you คือผมลองหมดทุกประตูแล้วนะมันยังไม่ผ่านให้เราเลยอ่ะแล้วมันต้องไปประตูไหนอ่ะใช่ไหมผมขี้เกียจแล้วนะผมบอกเลยผมเล่นจนแบบเบื่อแล้วนะถ้าเกิดอีกรอบหนึ่งไม่ได้นี่ผมจะไปแล้วนะบอกไว้ก่อนชิมันเป็นแบบเล็กๆก็แต่ว่าผมใช้เวลาไปประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยฮะไม่ผ่านสักทีอ่ะตายแมว not sure ก็ไม่ใช่ Leave me alone ก็โดนไปแล้วเหมือนกันแล้วต้องทำยังไงอ่ะหรือว่าแบบพอวิ่งไปแล้วเราอย่าเพิ่ง อ่ะมันคือ โอเคผมหมดความอดทนแล้วผมว่าแมปมันน่าจะมีปัญหาแหละคือผมเข้าประตูไหนไปนะมันก็ตายหมดทุกประตูเลยดังนั้นมันน่าจะมีปัญหาแหละฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับผมไม่เอาแล้วนะฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วฮะผมขอกลับไปคลิปที่เท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย